เอาใหม่นะครับ เออเมื่อกี้จบก่อน
เอารถติ๊กตอบเหรอออโต้
กูถ่ายหลักฐานก่อน นี่นี่ นี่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 กำลังถอยกำลังถอย นี่นี่นี่รถบรรทุกฮิโน่อันนั้นเป็นรถบรรทุก อิซูซุ มาแล้วมาแล้วมาแล้วเฮ้ยมีมีเสียงมีเสียงอันนี้ด้วยอะโคตรดี
ทำกิโล ทำกิโล
ฮะ
ฝาก
เฮ้ยได้ไม่ต้อง
รถเข้ากล้องมั้ง
เดี๋ยวกูฝากเอา เออ
น่าจะรถเข้ากล้องน่าจะรถเข้ากล้อง
รถอันนั้นรถข้างกล้องเนี่ย
เออ
นั่นแหละฉันจำลายได้มันจะเป็นทันจิโร่
เออรถเข้ากล้อง รถเข้ากล้องอ่ะเนี่ยเฮ้ยมีแต่ด้วยว่ะ
แต่สามชาติไม่ได้แค่สามชาติหนึ่งสองสาม
อันนั้นเป็นไฟ
ไหนวะแต่กู
ไอ้นี่ นี่นี่นี่ ไม่เห็นนะเออ นี่รถเข้ากล้องรถบรรทุกเข้ากล้อง รถเข้ากล้องโคตรสวยเลยอ่ะ
แต่สามชาติแต่สามชาติแต่สามชาติหรือแต่สามหมา
ฮะ
โอ้ยอามิยาอัมอัมอัมนี่สูง
อันนี้มีแต่ปะ
มี
เออ
แต่ดำมากอามีสูงกว่าอัมน้ำอีกออโต้อัมสูงมาก
โอ้ไอ้นี่สูงกว่าใครแล้วว่ะ ที่สมมติมันสูงแล้วมันหักขึ้นมากูไม่รู้นะ แต่อุ้ย
โอ้โห
นอนย่าเด็ นอนย่าเห็นบอ
ไอ้ใหญ่ยังดัง ดังมาก
อันย่าเห็นบอ
ไปเล่นดิมปะ
ไม่เอาจบแล้วจบแล้วไปแล้วไปแล้วมันไปแล้ว
แล้ว จะมาเทอีกอยู่นะ
เหรอมันจะไปเทอีกเหรอเอ้ยไอหมาใครอ่ะเมื่อกี้เห็น
มา มาเพื่อยทีบ
น่ะซูมเข้าไปซูมเข้าไป
เอ้ย